สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง NBT ช่วงเวลา 9 นาฬิกากับดิฉันอัชราปิ่นแก้วค่ะ รัฐบาลขอเชิญร่วมบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาล ชื่อบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาล เลขที่บัญชี 067-0-10330-6 ธนาคารกรุงไทยสาขาทำเนียบรัฐบาลค่ะ ส่วนทางด้านผู้บัญชาการทหารบกนะคะก็ยืนยันจะเร่งแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ตามกรอบที่นายกรัฐมนตรีกำหนด และจะทำให้เห็นผลเป็นรูปธรรมให้ต่างชาติเห็นถึงความจริงใจของไทย พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกกล่าวถึงการแก้ปัญหาโรฮิงญาที่นายกรัฐมนตรีได้กำหนดเวลา 10 วันว่า ขณะนี้กองทัพได้ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการไปแล้วกว่าครึ่ง มีการตรวจสอบพื้นที่เป้าหมายที่เป็นแหล่งพักพิงกว่า 10 แห่งสำหรับในส่วนของกำลังพลของกองทัพยังไม่พบว่าเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใดแต่หากตรวจพบจะดำเนินการลงโทษทันทีทั้งนี้ยืนยันว่ากองทัพจะดำเนินการแก้ปัญหาให้เห็นผลเป็นรูปธรรมเพื่อแสดงให้ต่างชาติเห็นถึงความจริงใจของประเทศไทยในการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์
คงจะพูดแล้วก็ ไม่มีอะไรให้เห็นไม่ได้ เราก็ต้องพูดแล้วก็ ตั้งใจทำก็ทำจริงแล้วก็ต้องทำให้มันจับต้องได้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เราได้ทำจริงแล้วผมคิดว่าถ้าเราตั้งใจดีความจริงต่างๆเราเป็นไปด้วยความตั้งใจดีแล้วเนี่ยผมคิดว่าคง ในอนาคตต่อไปคงจะต้องดีขึ้นนะครับครับ
สภาปฏิรูปแห่งชาตินะคะก็ได้เตรียมพิจารณารายงานการปฏิบัติระบบพลังงานและรายงานการปฏิรูประบบสาธารณสุขที่ให้มีการรับแจ้งเหตุฉุกเฉินใช้หมายเลขเดียวทั่วประเทศเพื่อให้ประชาชนง่ายต่อการขอรับความช่วยเหลือ การประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.ซึ่งจะเริ่มในเวลา 10 นาฬิกาจะเป็นการพิจารณารายงานของคณะกรรมาธิการปฏิรูปพลังงานที่เสนอให้มีการปฏิรูปใน 4 ประเด็นเพื่อรองรับความต้องการใช้พลังงานในอนาคตได้แก่การปฏิรูปโครงสร้างราคาเชื้อเพลิงปฏิรูปโครงสร้างระบบบริหารจัดการและกำกับกิจการพลังงานของชาติปฏิรูปกิจการไฟฟ้าและปฏิรูปพลังงานทดแทนและประสิทธิภาพการใช้งานโดยเน้นให้ผู้ประกอบการและประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้นลดการผูกขาดเพื่อความเป็นธรรมและความโปร่งใสในด้านกิจการพลังงานนอกจากนี้สปช.ยังมีวาระพิจารณารายงานของคณะกรรมาธิการปฏิรูประบบสาธารณสุขที่เสนอให้มีการปฏิรูประบบการรับแจ้งเหตุฉุกเฉินด้วยการใช้หมายเลขเดียว 112 ทั่วประเทศเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลประชาชนจดจำได้ง่ายและขอรับความช่วยเหลือได้ทันเหตุการณ์ ปิดท้ายที่ข่าวต่างประเทศนะคะเกิดเหตุตำรวจจราจร2นายถูกยิงเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ในสหรัฐ ตำรวจสหรัฐกำลังล่าตัวคนร้ายก่อเหตุยิงตำรวจจราจร2นายเสียชีวิตเมื่อวานนี้เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในเมืองแฮตติสเบิร์กรัฐมิสซิสซิปปีขณะตำรวจทั้งสองกำลังปฏิบัติหน้าที่โดยหลังก่อเหตุคนร้ายซึ่งคาดว่าเป็นชาย2คนได้ขับรถตำรวจหนีไปและต่อมาเจ้าหน้าที่พบรถคันดังกล่าวจอดทิ้งไว้ จากรายงานระบุว่าพลเมืองดีได้มาพบตำรวจทั้งสองนายนอนบาดเจ็บบนถนนจึงโทรศัพท์แจ้งขอความช่วยเหลือแต่เมื่อมีการนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลทางโรงพยาบาลได้ระบุว่าตำรวจทั้งสองเสียชีวิตแล้ว บริเวณพื้นที่ตามล่าคนร้ายอยู่ห่างจากเมืองแจ็กสันซึ่งเป็นเมืองเอกของรัฐประมาณ129กิโลเมตรและตำรวจได้เตือนให้ประชาชนแถบนั้นอยู่แต่ในบ้านระหว่างการตามล่าโดยนับเป็นเหตุการณ์สังหารตำรวจที่เกิดขึ้นในเมืองแห่งนี้ครั้งแรกในรอบ31ปี และกลับมาติดตามข่าวต้นชั่วโมงได้อีกครั้งในเวลา 10 นาฬิกาสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
มีอีกหลาย ๆ ที่ที่คุณไม่เคยไป ทุกทิศทั่วไทยมีอะไรดีๆ จันทบุรีเมืองที่ต้องห้ามพลาด